สวัสดีนะครับ วันนี้เราพามาชมนะครับ เป็นที่ดินนาข้าวนะครับ นี่ครับแปลงที่จะขายก็อยู่ตรงด้านหน้านี้เลยนะครับผม แบ่งขาย2ไร่นะครับ ก็ได้เห็นวิวบรรยากาศภูเขาลูกใหญ่ๆสวยๆเลยนะครับ ที่ดินของเราติดถนนสาธารณะตรงด้านนี้เลยนะครับ เป็นถนนสาธารณะที่มาคู่กับคลองน้ำนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคลองส่งน้ำนะครับ สามารถเปิดเข้าแปลงที่ดินของเราได้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราชี้แนวขอบเขตที่ดินที่จะแบ่งขายนะครับ ก็เริ่มจากเสาปูนด้านนี้นะครับ ไปสุดแนวแปลงรั้วลวดหนามด้านนั้นนะครับ แล้วก็ลึกไปด้านหลังนะครับ แล้วก็ไปสุดด้านท้ายก็ตรงต้นไม้นะครับ สูงๆตรงด้านนั้นนะครับ ยิงตรงไปต้นไม้ยูคาด้านหลังเลยนะครับ ที่ดินตรงนี้นะครับ หน้าแปลงนะครับ หน้าแปลงติดถนนสาธารณะตรงนี้ ก็แบ่งกว้างอยู่ประมาณสัก 28 เมตรได้นะครับ รูปแปลงก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ จากแนวรั้วลวดหนามนะครับ ลึกเข้าไปด้านหลังก็อยู่ประมาณสัก 90 เมตรได้นะครับ เป็นที่ดินนาข้าวก็เหมาะสำหรับไว้ขุดโคกหนองนานะครับ เผื่อไว้ปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับ ก็ที่ดินตรงนี้ก็จะได้บรรยากาศวิวภูเขาสวยมากครับ เป็นภูเขารอบทิศทางเลยนะครับ ที่ดินตรงนี้ตั้งอยู่ตำบลธรรมเสนนะครับอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับผม เส้นทางนี้ก็สามารถวิ่งเข้าไปได้นะครับ ก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่ด้านในอีก2หลังนะครับ นี่ครับ ที่ดินตรงนี้ก็เป็นนาข้าวได้บรรยากาศท้องทุ่งนานะครับ วิวภูเขาสวยมากครับ แบ่งขาย2ไร่นะครับ นี่ครับ พื้นที่ที่จะแบ่งก็คือตรงด้านหน้านี้เลยนะครับ ติดกับแปลงรั้วลวดหนามด้านข้างนี้เลยนะครับผม เข้าจากถนนเส้นลาดยางเข้ามาประมาณสัก 350 เมตรได้นะครับ ก็จะมาถึงยังแปลงที่ดินนะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับ ซื้อไว้ปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่สูงนะครับ เรื่องน้ำท่วมไม่มีนะครับผม เป็นเขตพื้นที่สูงนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับ เข้ามาดูยังที่ดินจริงนะครับผม ที่ดินตรงนี้ก็ห่างจากตลาดนัดธรรมเสนนะครับ ก็อยู่ประมาณสัก3กิโลได้นะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกับตลาดนัดใกล้ๆอีกที่หนึ่งก็ตลาดนัดเสียเตี้ยนะครับ ก็ประมาณสัก 1.5 กิโลนะครับผม เส้นทางไปมาสะดวกนะครับ พื้นที่ตรงนี้ เพื่อนะครับสุดแนวที่เราชี้นะครับ ด้านหลังนะครับ กว้างอยู่ประมาณสัก 44 เมตรได้นะครับ พื้นที่ด้านหลังที่แบ่งนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็แวะเวียนเข้ามาดูนะครับ ได้บรรยากาศวิวภูเขานะครับ ที่ดินตรงนี้นะครับ ข้อเสียเรื่องประปาไฟฟ้านะครับ ต้องขอขยายเขตเพิ่มนะครับ เพราะยังไม่มีพื้นที่บ้านคนที่ว่าขอไฟฟ้าเข้ามานะครับ ก็เรื่องรายละเอียดที่ตรงนี้ก็ลองเข้ามาดูมาคุยกันได้นะครับ รายละเอียดเรื่องไฟฟ้าน้ำประปานะครับ ท่านใดสนใจ เดี๋ยวเราแจ้งราคาขายนะครับ ที่ดินตรงนี้แบ่งขาย 2 ไร่นะครับ ขอเสนอขายไร่ละ 600,000 บาทนะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับ ชอบบรรยากาศไว้ปลูกบ้านอยู่อาศัย ชมบรรยากาศท้องทุ่งนาแบบขั้นกันไดแบบนี้ก็ ลองเข้ามาดูได้นะครับ เดี๋ยวเราแจ้งทิศทางของแปลงที่ดินนะครับ ที่ดินด้านท้ายที่วิวภูเขาตรงด้านนี้จะเป็นทางทิศตะวันตกนะครับ ส่วนด้านข้างที่เป็นรั้วลวดหนามด้านนี้ก็จะเป็นทิศเหนือนะครับผม ส่วนด้านหน้าของเรานะครับ ก็จะเห็นวิวภูเขาด้วยนะครับ ก็จะเป็นทางทิศตะวันออกนะครับ ด้านนี้ ส่วนด้านข้างนะครับ ด้านข้างตรงด้าน นี้ก็จะเป็นทิศใต้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม ทางเราก็ยินดีให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ที่ดินตรงนี้ได้บรรยากาศวิวสวยๆครับบรรยากาศดีๆ แบบนี้นะครับ แนวขอบเขตก็จะแบ่งตามแนวประมาณคันนาด้านนี้นะครับผมนี่ครับ ยิงตรงไปต้นไม้ด้านนั้นนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาได้นะครับผม สวัสดีครับ